จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
สวัสดีค่ะก่อน
จ๊ะเอ๋
สวัสดีค่ะกัน
จ้าก่อน
จ้าจ้าเฉยๆก่อน
จ้า จ้าจ้าจ้า มันจนน้อยๆมันจนน้อยๆ โอ้ยคิดถึงจังเลย โอ้กระโจงออกขึ้นข้างบนแล้ว นั่น นั่น
แต่งรถซิ่ง
นี่ป้ากิ๊บยางมัดผมป้ากิ๊บเนี่ยเขามาแต่งรถเพิ่นนี่ รถซิ่งน้องมะลิ เอามาพันใส่ ยีราฟหมดแล้วเนี่ย
ทำเองนะน่ะหมดแล้วยางมัดผม
<laughs> นี่พันเองด้วย ยางมัดผมป้ากิ๊บ รถซิ่งป้ากิ๊บ ที่ดื้อคัก หลานใครนี่ นั่งหน่อยๆขี้ดื้อนั่นนั่นนั่นผูกเอช้างแล้วเอาช้างลงอู่แล้วจะเล่นอะไรเอเนี่ย โอ้ยอะไรนี่ โอ้ย
เอาช้างไปเอเร็วลูกไป
เอาช้างองค์อู่ช้างลงอู่
ช้างไปนอนแล้วค่ะ เอาช้างเข้าบ้าน
นั่น โอ้เก็บ เก็บ เอ๊ะ เล่นทั้งวัน น้อย
ตัวอะไรนะ ไปเจียง ตัวนะ
น้องมะลิหล่อ
จำอะไร จำไม่ได้เด้ตัว V กับตัว Y สลับกันมันจำได้ น้องกินน้ำไหมเนี่ย อ๋อ น้องวันนี้กินน้ำไหม กินน้ำก่อนนอนนะเอาให้
น้อยตื่นแล้ว กอดกัน
บอค่ะ
เด็กชื่อเล่นแป้ง ปะแป้งใส่กระเป๋านะ ดูดิ เด็กชื่อ เล่นแป้งนะ เทแป้งมาเต็มเลย
ของเล่นน้องค่อยเก็บง่าย
มันละน้อย อืม อืม ชิลี่น้อยอะไรลูก ไม่ได้กินข้าวกับมาม่า
นี่มาทอนมาทำให้มาสอน เอาจับ มันผักชิ้นใหญ่อะลูก เอาจับ
อืม อืม อืม
ทำเล็กๆเล็กๆโอเคอ่ะอ้ำ
เนี่ย
เอาป้านปลา
มามามา
อร่อยไหม
มาเป็นไง
เอานะกินน้ำเร็ว
อืม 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 นั่น อร่อยไหม อร่อยไหมมะลิ อร่อยไหม นั่น เมื่อกี้ยังบอกอร่อยอยู่เลย ตากินด้วยหน่อย เอาเลย กินเลยนี่กินเลย
มาซื้อปลาทูก่อน ไม่เอาค่ะลูก เอาอันนี้พอ ไม่เอาแล้วค่ะ ได้แล้ว
<laughs> ไป
ได้แล้วค่ะลูกได้แล้วค่ะตาตังทอนก่อน อ้าวเจ้าเดินไปซื้อโตเกียวเลยนะ
โอเค นี่ คนขี้ดื้อ แม่วาวซื้อเอาไปให้ย่า เห็นย่าบ่นว่าไม่มีอันนี้ หาไม่ได้อยู่หนองหาน พอซื้อปุ๊บคนขี้ดื้อมานั่งเล่นปั๊บ จะถึงย่าไปเนาะแตกก่อนหรือเปล่าเนี่ย ฮะ คนขี้ดื้อเนี่ย นั่น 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 ดื้อครับ น้องน้อยๆดื้อครับ มะลิขี้ดื้อ ว่าไงครับ มะลิ ยืย นั่น มะลิ นั่น จุดจีนี่ฮะนั่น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  นั่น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  โอ้ยขี้ดื้อเนาะ น้องน้อยๆนี่ขี้ดื้อนี่ ขี้ดื้อจังเลยลูกไก่นี่ฮะ อย้อย นั่น เล่นกับเพนกวินละ ลิลีน้อย นั่นนั่นนั่น นานลิลี นั่นนั่นนั่น นั่น ภาพบ้านนะครับ หลัง1 เดือนครับ การใช้งานของมะลิ ถือว่าคุ้มอยู่ครับ ได้1 เดือน อันไหนที่ ผ่านการใช้งาน1 เดือนจากมะลิแล้วอยู่ได้ทนก็ถือว่าผ่านครับ นอกนั้นนี่พังหมดแล้ว ทั้งอู่ทั้งโอ้หลายอย่างพังไปเยอะ ตอนนี้บ้านก็กำลังจะพังแล้วครับ ดูจากการใช้งานเลย อ้าว หนึ่งสองสาม ไป นั่น
น้องมะลิมานอนก่อนนะ
นั่น มานอนแล้ว มานอนแล้วมานอนแล้วไปไปเร็ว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  เข้าห้องนอนแล้ว